สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะคะ กับกีฬาสีนะคะ ดอกบัวเกม ครั้งนี้น้องฮานะรับหน้าที่ถือป้ายนะคะ ป้ายสีก็คือสีแสดหรือว่าสีส้มนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศของวันนี้กันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สีเขียวนะครับธงสีได้แก่เด็กชายรัตนทัศน์แย้มคำอนุบาล สามจุดสาม ป้ายสีเด็กชายธนพัฒน์พุ่มจันทร์และเด็กหญิงภัครมัยเขียวมีอนุบาล สามจุดสาม ครับยาพนองลองยาเสพติดพลาดเพียงนิดชีวิตมราย กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแต่คนวิเศษคือ
เด็กปฐมวัยจ้า
จ้า
เด็กปฐมวัยจ้าสีเขียวนะครับ
อ่าปรบ ครับยินดีต้อนรับสีเขียวครับ
ฮานะยิ้มหน่อยค่ะ
วงดุริยางค์ของเรียนพุทธชินปฐมวัยสามสี
มาที่สีแสดนะครับสีแสดดู สีแสดใครบ้างครับสีแสด
สีแสดผู้ถือธงเด็กชายพร้อมพงษ์วงชัยอนุบาล สามจุดสี่ นะครับป้ายสีได้แก่เด็กชายประสบ
หนังตะลุงกอรุยางที่ให้เกียรติกับโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะครับโรงเรียนวัดบ้านป่าทีมอาสานะครับไม่น้อยหน้าไม่น้อยหน้าถือว่าเป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่มีคุณภาพอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับวงชัย
ตามด้วยขบวนสีแดงนะครับสีแดงกำลังมาแล้วเข้าสู่สนามดอกบัวเกมแล้วนะครับ
ในทีมเยาวราชนะครับชาติแดงนะครับวันนี้ดอกบัวเกมอันยิ่งใหญ่
ครับ มาแล้วขบวนสีแดง นะครับผู้ถือป้าย ได้แก่นะครับ ผู้ถือป้ายได้แก่ เด็กหญิงปกฉัตรจันเจริญนะครับผู้ถือธงได้แก่เด็กชายสุปกรณ์เมืองสนปกจุดสองครับ
มาในทีมรีไซเคิลเช่นเดียวกันนะครับ
ผู้นำดรัมเมเยอร์ได้แก่เด็กหญิงณัฐพรหงทองนะครับเป็น นักเรียนนำดรัมเมเยอร์เข้าสู่สนามนะครับสีแดง
ป้ายสวยงามเนี่ยแต่งตัวด้วยชุดรีไซเคิล
มาในธีมของเยาวราชชาติแดง นะครับมังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปีใครได้สีแดงก็โชคดีมีสง่าราศีจี้จุดมังกรทองนี่ธีมของเยาวราชสีแดงชาติขออภัยเยาวราชชาติแดงโอ้อ่านผิดอ่านถูกฮะ
โอ้โห เสียง
เป็นการผสมผสานวัฒนธรรมไทยและจีนสะท้อนอันอันดีงามของประเทศไทยและประเทศจีนโอ้ส่งมายาวเหลือเกินนะครับ
ครับผมนะครับ
ชาติแปลว่าสีแดงนี่เขาบอกอย่างนี้นะ
อ่า ภาพเป็นสีแดงครับ
<laughs> ครับผม
ต่อดรัมเมเยอร์อีกร้อยชีวิตเช่นเดียวกันมาป้ายโรงเรียนนะครับมาป้ายโรงเรียนต่อด้วยกองเชียร์นะครับกองเชียร์มีผู้สีแดงยกให้กับท่านประธานหน่อย
ครับร้อยชีวิต เขาเขาบอกว่าแม่สีเนี่ยมีความร้อนแรงดั่งมังกรทองก็คือคุณครูอรณิโพเขียวโบกมือหน่อยฮะนี่
นะครับ แล้ว เอ อ
เชียร์เขาหน่อยเชียร์เขาหน่อยในวันนี้หมดละ
เฉพาะไม้กระทานี่หมดเลยครับต้องสั่ง
เอาพี่ครับตามด้วยกระบวนสีอะไรนอกจากสีแดง
มาเลยครับสีม่วงครับสีม่วงพบกับสีม่วงหน่อยครับมีใครบ้าง นะครับ
สีม่วงนะครับผู้ถือป้ายสีได้แก่เด็กหญิงบันทิตาสุขแสงผู้ถือธงได้แก่เด็กชายอัครเศรษฐ์ปัทมยาภา
เดี๋ยวขออนุญาตนิดครับเพราะคนถือธงเนี่ยอาจจะไม่รู้จักเขานะครับเพราะเขาใส่ชุดแปลกมากนะครับ
โอ้โห อันนี้เรียกว่าชุดอะไรฮะเนี่ย
ชุดอะไรเนี่ยเอเลี่ยนหรือเปล่า
โอ้โหผมเดาไม่ถูกเลย
มนุษย์อ่ะต่อด้วยคาถาครับ
หัวหน้าดรัมเมเยอร์สีเด็กหญิงบุตรนเรศเชื้อทองโอ้โหส่งชื่อมาคนเดียวขออภัยให้หนูนะคุณจำชื่อไม่ได้มีสองคนลูกขออภัยที่ไม่ประกาศชื่อ
มาครับดรัมเมเยอร์ก็ไม่แพ้เขานี่นี่สีม่วงไปจองที่หลังเลยได้มาห้าสิบ
สีม่วงสดใสนะมาในธีมของเมโตมองหน้าหรือมองหน้าท่านประธานหน่อยลูก
มองหน้าท่านประธานได้เลยครับมองหน้าท่านประธานเลย
เออมองลูกมองเต็มๆลูกมองเต็มๆอ้าวมาแล้วครับรักโลกมาแล้วมีต้นไม้เข้ามาด้วยเขาบอกว่า
ตามด้วยลูกโลก รักโลกมาแล้วครับ มาแล้ว มีตัวเอเลี่ยนมาด้วยนะครับวันนี้ใครอยากเจออนุบาลอยากเจอไหม bye bye หน่อยเอ็ม
ร่วมใจลดใช้พลังงา น
bye bye เอเลี่ยนหน่อยแล้ว
เอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนลดคาร์บอนไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดนี่โลก
โลกจะสดใสเพราะใส่ใจการแยกขยะมลพิษการลดละแยกขยะ
ตอนนี้ทุกสีก็เดินลงมาที่สนามเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปร้องเพลงเคารพธงชาติกันค่ะ
นะครับป หกจุดสาม นะครับคนที่สองนะครับ
คนที่สองนะครับเด็กชายนภสุนวมเจริญ
ที่กำลังวิ่งมาที่คนที่สองนะครับ
นะครับนักเรียนชั้นป สามจุดหนึ่ง นักกีฬาเทควันโดครับ นักกีฬาจุดไฟได้ครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ นะครับพิธีกิจกรรมการเปิดกีฬาดอกบัวเกมก็เริ่มต้นณบัดนี้นะครับ
นะครับตอนนี้นะครับการจัดการแข่งขันกีฬาดอกบัวเกมนะครับในวันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือดอกบัวเกม สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นขึ้นแล้วสำหรับวันนี้นะครับ
และ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการเปิดการแข่งขันในวันนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ขออนุญาตนำเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ถือป้ายโรงเรียนนะครับเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ให้ประกาศให้แขกผู้มีเกียรติได้ทราบนะครับผู้ถือป้ายโรงเรียนที่หน้าตาสวยงามที่หมู่นี้ได้แก่เด็กหญิงชนตาอัครมิงสกุลซึ่งถือว่าเป็นนักเรียนลูกกตัญญูประจำปีนี้ของ ประเทศไทยด้วยนะครับนะไปรับโล่รางวัลมาแล้วนะครับเด็กหญิงชนตาอัครมิงสกุลนะครับมีความสามารถหลายด้านนะครับนอกจากหน้าตาสะสวยแล้วยังอยู่ในชมรมนาฏศิลป์นะครับของโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะครับ
แล้วยังได้รับรางวัลลูกกตัญญูอีกนะครับใช่ไหมครับ
ครับก็ขอชื่นชมครับวันนี้มาถือป้ายให้กับโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกผู้ถือธงโรงเรียนได้แก่เด็กชายชลวิทย์เจริญชอบในชั้นป หกจุดสี่ ครับ นะเป็นอดีตประธานสภานักเรียนโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกปีที่แล้ว น้องก็มาได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานนะครับ
นักกีฬาสีประถมนะครับประถมศึกษานะครับทั้งหมดกลับหลังหันนะครับ
สำหรับ
เพื่อกลับไปยังเต็นท์ของตนเองนะครับกลับหลังหันเลยครับประถม นะครับซึ่งอาจารย์เชียร์เลยครับ ของธงเชิญด้านซ้ายเลยครับ เดี๋ยวเรามารอชมนะครับเราเตรียมสนามแล้วเรามาชมพิธีเปิดกันนะครับเป็นการแสดงของน้องๆนะครับแล้วพบกับการแข่งขันกีฬาและเกมของนักกีฬา อนุบาลปฐมวัยของเรานะครับเป็นรายการแรกนะครับเพราะฉะนั้นฝากชื่นชมช่วยกันเชียร์นะครับช่วยกันเชียร์ช่วยกันชมนะครับตอนนี้แต่ละสีกลับไปที่ กองอำนวยการของตัวเองนะครับ กิจกรรมของตนเองนะครับเพื่อจะ แปลอักษรเชียร์วันนี้เชียร์สนุกสนานแน่นอน นะครับ หลังจากการซุ่มดูการฝึกซ้อมมาสี่วันนะครับถือว่าเป็นการแสดงที่
ตอนนี้พิธีเปิดก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเพื่อเตรียมลงแข่งกันค่ะ
นะคะ เพราะว่านักกีฬาสลับเด็กยังไม่สลับเด็กคือเข้าเส้นชัยนะคะ ยังขาดกรรมการของครูแอน สิบเอ็ด สิบสองที่นะคะ และอนุบาลสามเตรียมตัวได้เลยนะคะพอเมื่อเราแข่งอนุบาลสองเสร็จอนุบาลสาม จะเริ่มดำเนิน
สัญญานะลูก อ้าวเอามาใกล้ๆ
ฟังสัญญาณนกหวีดนะคะ
อย่าเหยียบเล่นอย่าเหยียบเล่นอย่าเหยียบเล่น อ่าพร้อมยัง
พร้อม ไปเลยม่วงนำค่ะม่วงตามด้วยเหลืองตามด้วยเหลือง เหลืองค่ะเหลืองมาแล้วค่ะที่ติดฟ้ามาฟ้ามาชมพูบันเทิงค่ะชมพูบันเทิงโอ้ม่วงนำค่ะม่วงนำฟ้าต่อฟ้าส้มส้มมาเลยสีเหลืองยังสี่อยู่ชมพูบันเทิงต่อไปค่ะวิ่งต่อ ม่วงม่วงม่วงมาแล้วค่ะจริงจังมากค่ะโค้ชจริงจังค่ะ
แต่ แต่แซงได้ไหมแต่
ไม่มีทางค่ะอาจจะเป็นพี่บิวค่ะพี่บิว แซงลู่ท้ายค่ะชมพูอาจจะไปตีตื้นตอนท้ายนะคะ ม่วงไปแล้วค่ะม่วงไปแล้ว
อานะเร็วๆลูก
ม่วงริ้วเลยฟ้า
อานะเร็วๆอานะเร็วๆอานะวิ่งเร็วๆอานะเร็วๆ
ฟ้าจี้มา รองเท้าหลุดอีกค่ะชมพู บันเทิงค่ะวันนี้บันเทิงค่ะรองเท้าหลุดไม่สนใจเก็บไปเลยเหลืองค่ะเหลืองเหลืองตามพี่ห้าไปเลยค่ะ ม่วงม่วงค่ะม่วงนำค่ะม่วงนำ ม่วงนำค่ะม่วงไปแล้วฟ้าตามไปติดติดฟ้าไปแล้ว เหลือง speed เต็มที่เลยค่ะเร็วเขียวเขียว
ลง
โอ้ม่วงมาแล้วจ้าม่วงมาแล้วเจ้าม่วงเหลือสามม่วงเหลือสามชมพูเหลือสาม เหลืองเหลือสองเหลือเหลือสอง ม่วงสองฟ้าสองส้มสองว้าว เห็นนิ่งๆชมพูเข้าไปนะจ๊ะ
เอา โอ้โห ม่วงนี่วิ่งดีตัวนี้วิ่งดีไหม
ว้าวม่วงวิ่งดีค่ะม่วง
เล็กจิ๋วแต่แจ๋วไว้ลูกใครวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ชื่นชมครับชื่นชมครับตัวสุดท้ายแล้วสีม่วงตัวสุดท้ายแล้ว
โอ้ ไปแล้วสีม่วงสีม่วงสีม่วงไปแล้วจ้าต่อด้วยฟ้า
สีเหลืองตามทันไหมโอ้โห จี๊ด ตัวน้อยแต่จี๊ดเออ
ต่อด้วยฟ้า ฟ้ามาด้วยส้มค่ะส้มไปไปแล้ว
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
ไปแล้วจ้า
เร็วๆลูกเร็ว
อ่า
เร็ว
ไปแล้วจ้าเดิน
คุณใจศรีพรหมมอบเหรียญทองให้กับนักเรียนนะครับท่านรองวรพนัสขาวมอบเหรียญเงินนะครับแล้วก็
ห่างๆลูกด้วยนะคะ การแข่งขันนี้จะใช้สี่ห่วงรอดนักกีฬาต้องไป วิ่งอ้อมเก้าอี้และมาแตะมือเพื่อนจึงจะได้วิ่งต่อนะคะ นักกีฬาพร้อมแล้ว
ครบยังครบยัง เอานักกีฬาเท้าอยู่ใกล้เส้นไม่เหยียบเส้นอ่ะพร้อมยังเลยเลยเลยสีส้มเลยสีส้มเลย นักกีฬาเตรียม
ไปแล้วจ้า ชมพูนำค่ะต่อด้วยเหลืองม่วงค่ะม่วงม่วงไปแล้วชมพูนำค่ะเหลืองไปต่อม่วงส้มส้ม สีฟ้าเน้นจัดระเบียบค่ะ
วิ่งกลับไปเลย
สีฟ้าเน้นจัดระเบียบเหลืองค่ะเหลืองไวค่ะไวค่ะไปแล้วชมพูแตะมือคนที่สองม่วงคนที่สอง
เดี๋ยว สีฟ้าเข้ามากับความสวยไงคุณตาม
เอ่อ ไม่เน้นเน้นเข้าร่วมค่ะเน้นเข้าร่วม
ครับ น้องเขาแต่งหน้ามาไง
เอ่อ
เน้นการถ่ายภาพ
เน้นการถ่ายภาพค่ะ
สีชมพูนำใช่ไหมครับเนี่ยเอาแล้วครับสีชมพูนำ
ชมพูมาแล้วค่ะ
สีชมพูมาเร็วมากเอ๊ะมาแรงนะชมพูเนี่ย
ม่วงมาแล้วค่ะม่วง speed แรงมากค่ะ
อ้าว
ต่อด้วยชมพูค่ะ และต่อด้วยเหลืองค่ะ
จับเร็วๆจับเร็วๆจับแล้ว จับวิ่งเร็วๆจับเร็วๆเร็ววิ่งเลยลูกวิ่งวิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ไปแล้วค่ะไปแล้
มันชนกันตลอดเลยนะมันชนกันตลอดเลยนะ
วไปแล้วค่ะนำริ้วเลยค่ะ ม่วงค่ะม่วงชมพูไม่หย่อนค่ะชมพูไม่หย่อนชมพูริ้วเลยค่ะ
อานะเร็วๆวิ่ง อานะวิ่ง อานะวิ่งวิ่งเลยวิ่ง
สีฟ้าสีส้มเน้นเข้าร่วมค่ะ
อานะวิ่ง วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆ อานะวิ่งเองอานะอย่าช้าอานะวิ่งวิ่งวิ่งเร็วๆอานะวิ่งเร็วๆเห็นไหมมันจะชนกันอ่ะ
เร็วสู้เต็มที่เลย ฟ้าม่วงเบียดกันมาเต็มที่ค่ะเต็ม่แตะมือค่ะ
นี เขาตั้งใจแตะเต็มที่สีเหลืองอ่ะ
ตั้งใจแต่เต็มที่
แตะเต็มที่เต็มมือ
โอ้โหไปแล้วสีเหลืองไปแล้วหน้ามุ่งมั่นมาก
ไม่ใช่แตะธรรมดา โอ้คนนี้ไวฮะสีเหลืองไวฮะตามทันไหมทันไหมเอาเอาเอา
โอ้ไวมากค่ะสีเหลืองไวมาก
เอาไวสีเหลืองไวมากเอาเร็วปึ๊บ
เร็วเร็ว
โอ้โห
ปึ๊บปึ๊บโอ้โห
เร็ววิ่งไปเลยลูกวิ่งไปเลยเร็ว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 
นักกีฬาเรารองเท้าหลุดก็ไม่แคร์นะคะเนี่ย
เอาแตะเต็มที่เอาคนสวยคนหล่อมาคนสวยออกนี่
ชมพูเหลือสี่ค่ะ เขียวเหลือ สี่
เขียวเหลือสี่
อ่ายังสูสีค่ะยังสูสี
เอ้ยใกล้เคียงครับคุณตามครับเหลือสี่เหลือสี่หมดแล้วเนี่ย
เหลือสี่เหลือสี่ค่ะ
เอาแล้วครับต่างสีต่างไม่ยอม
เราดูแตะมือดีกว่า เขียวค่ะเขียวนำ
เขียวเหลือสาม
ไปเลยไปเลยไปเลยเอ้ย
แล้วเขียวนำแล้ว
โอ้ยลูก
ต่อด้วยชมพูต่อด้วยม่วงต่อด้วยเหลืองต่อด้วยส้มและต่อด้วยฟ้าไปเลยมันจะมีการเบียดกันนะคะ ไปแล้วค่ะ
เขียวเหลือสองครับคุณตาม
วิ่งเร็วๆใกล้จะชนอีกแล้ว
ว้าว สีม่วงเหลือสามค่ะ ฟ้าเหลือสามชมพูเหลือสองเหลืองเหลือสองเหลืองเร็วค่ะ
มันเสียเวลาตอนจะชนกันนั่นแหละ
เหลืองเร็ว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 โอ้ย
ส้มเร็วๆ
แสดก็เหลือสองแสดทันไหมเอาตัวจี๊ดตัวน้อย
แสดใกล้เคียงค่ะแสด speed มาท้ายค่ะแสด
เอาเอา
speed ตอนท้ายตอนนี้เหลือสองเท่ากันทุกสีค่ะ
มาเร็วๆลูกเร็วๆวิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเร็วเร็วเร็ว
มาแล้วใครแตะเขียวเขียวแตะคนที่หนึ่ง
เขียวเหลือหนึ่งชมพูเหลือหนึ่งชมพูสู้สู้เขียวสู้สู้เอาแล้วครับแข่งกันนะครับชมพูกับเขียว
ชมพูคนที่สอง เหลืองม่วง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 ค่ะเหลืองม่วงค่ะตอนนี้ที่สามเหลืองม่วงเบียดกันอยู่ค่ะเร็ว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 
เหลืองเหลืองล้มสู้หน่อย
เร็วเร็วเหลืองสู้เหลืองสู้ม่วงไปแล้วม่วงไปแล้วเร็วเร็วเร็ว
เขียวฝ่ามือคนสุดท้ายออกไปแล้วออกไปแล้วอีกสี่ห่วงอีกสี่ห่วง
เร็ว
เร็ว
ต่อใครต่อใครต่อด้วยเหลือง
ชมพูก็ตามมาติดๆชมพูไม่ยอมเอาแล้วชมพูกับเขียวชมพูกับเขียว
มาม่วงมาเร็วเร็วเร็วม่วงมาแล้วเหลืองเหลืองไป
นะ เอาชมพูชมพูเขียวชมพูเขียวเอาชมพูที่หนึ่งเขียวที่สอง
เร็วมาเร็ว
เหลืองที่สามเอาแล้วครับ
จบไปแล้วนะคะกับการแข่งขันกีฬาสีนะคะของเด็กอนุบาลสามนะคะ แข่งไปสามเกมได้รางวัลหนึ่งเกมการแข่งขันนะคะ เป็นเหรียญเงินนะคะ แต่ว่าน้องฮานะก็ไม่ได้ลงแข่งด้วยนะคะ ก็ยินดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ได้รับเหรียญเงินกันกลับบ้านนะคะ กีฬาสีปีนี้สนุกสนานกันมากเลยนะคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่กีฬาสีปีหน้านะคะสำหรับโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ